ห้าปีความสำเร็จวันนี้วางแผนวางแผนในการทำงานต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนี้เราวางแผนไอ้เรื่องการขึ้นชั้นไว้แล้วครับ ก็คือเราเราขึ้นไปแล้วเราไม่อยากลงมาอีก เราอยากให้ทีมฟุตบอลที่นี่มันยั่งยืนจริงๆครับ ก็พยายามจะวางแนวทางให้มันอยู่ได้ในระบบสารระบบอาชีพจริง ๆ เราหายไปห้าปีมันมันยากลำบากมากครับกว่าจะขึ้นมาได้ เราพยายามจะรักษาสิทธิ์ตรงนี้ไว้ได้นานที่สุดครับพี่
เรื่องสนามครับ
ครับ
ฟังจากแฟนคลับมาคร่าวๆแล้วว่าเราก็เตรียมตัวหาสนาม
ครับ
มีความคืบหน้าอย่างไรยังไงบ้างครับ
ก็คือณตอนนี้คงใช้สนามอบจปราจีนไปก่อนครับ แต่เรามีโครงการจะสร้างสนามของเราเองแน่ๆครับ ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ว่าหาพื้นที่ในการทำสนาม เพราะผมเชื่อว่าฟุตบอลอาชีพมันต้องมีสนามเป็นของตัวเองครับ มันถึงจะประสบความสำเร็จ ก็พยายามจะสร้างให้ไวที่สุดครับ เพื่อให้ทันใช้ของพวกเราครับผม
เข้าสู่ลีกอาชีพเต็มตัวแล้วครับตอนนี้เรียกว่าลีกอาชีพเต็มตัวเลย มีการเล็งตัวผู้เล่นหรือว่าอะไรยังไงไว้บ้างก่อนแล้วไหมครับ
ครับ ก็คือในเบื้องต้นเราให้โบนัสกับน้องๆทีมนี้ไว้ครับ ก็คือถ้าขึ้นทุกคนจะได้เล่น T3 ทั้งหมด แล้วเราก็จะดูบางจุดว่าเราต้องเสริมตรงไหน เอาเสริมเป็นลายๆไปก่อนครับพี่ แต่เราต้องต้องขอบคุณน้องชุดนี้จริงๆ เพราะอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้น เราก็เลยจะให้โบนัสเขาโดยการไปเล่น T3 ด้วยกันครับพี่
มีงบประมาณในใจต่อปีไหมครับในการที่จะไปเล่น T3
ก็คร่าวๆครับ ก็คร่าวๆตอนนี้ก็ได้คุยกับสปอนเซอร์บ้างครับ เราก็อยากให้อยู่รอด ตอนนี้กำลังหาแนวทางร่วมกันว่า ถ้าเป็นไปได้เราจะมีตัวเลขในใจกันที่ให้มันยั่งยืนก็คร่าวๆน่าประมาณสักหกเจ็ดล้านครับได้ครับพี่
ตอนนี้มีเรื่อง club licensing วันนี้มีการอบรมอะไรหรือยังบ้าง
ตอนนี้ club licensing เราทำมาทุกปีเพราะเราเกือบจะขึ้นทุกปีครับ ก็คือผมคิดว่าไอ้เรื่อง club licensing ถ้าสมาคมเปิดให้ทำเลย คงไม่มีปัญหาครับ เราค่อนข้างพร้อมครับในเรื่องการทำ club licensing ครับ
วันนี้แฟนคลับตามมาให้กำลังใจถึงแม้ว่าจะเป็นสนามสนามกลางเป็นสนามเรียนแล้วก็ย้ายไปเป็นสนามกลางครับก็อยากให้ฝากถึงแฟนคลับนิดนึงครับ
ครับ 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 ครับ
สู้ที่สู้มาด้วยกัน
ก็ขอบคุณแฟนฟุตบอลปราจีนบุรีซิตี้ครับ แล้วหลาย ๆ ทีมด้วยที่ให้กำลังใจ พวกเราตั้งใจจริง ๆ ครับทำให้ทีมทีมนี้เป็นของทุกคนจริง ๆ ขอบคุณที่อดทนรอครับ แล้วเราเชื่อว่าความสำเร็จเราเนี่ยมันมันไม่ใช่จุดสิ้นสุด มันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพที่ยั่งยืนเหมือนจังหวัดอื่น ๆ ได้ได้ครับ ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ
ครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับแล้วก็จะติดตามเชียร์
ครับ ครับ
ใน T3 ต่อไปด้วย
ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับพี่